นะครับจาทัศน์นะครับ
โอ้โหเอ็มไทยก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
โอ้โหปัดได้ครับแต่ลูกนี้ปัดไม่ออกครับผม แม่น่าเสียดายครับ โอ้โหยังไม่พลาด แม่นี่ถือว่าวัดใจจริงครับตอนนี้ สูสีมากครับรอบรองเนี่ย ใจต้องนิ่ง จริงๆนะครับในการดวลจุดโทษตอนนี้เนี่ย พลาดนิดเดียวไม่ได้เลย
รางวัลหนึ่งหมื่นนะครับ โอ้โหนี่
นี่
หัวใจครับนี่โอ้โหเพื่อนบอกว่า
โอ้โห
แหมมันช่างบีบแน่นอกเลยนะครับบอกแน่นอกเลยนะครับ
เอาครับตอนนี้อาจจะมีจุดเปลี่ยนของเกม ขึ้นอยู่กับผู้สาตูจริงครับแล้วก็วัดใจจริงตอนนี้ถึงผู้สาตูดวลกับผู้สาตูแล้วครับ สี่คนเข้าหมดเลยโอ้โห ไม่พลาดครับตอนนี้อยู่ที่ผู้สาตูครับ เอาครับตอนนี้ผู้สาตูพุทธได้ครับยิงครับ พุทธตึงเอซิโอ้โหไม่พลาดนะครับสาธิวที่ผมที่พุทธ
เอาครับจบแล้วครับสนามหนึ่งไม่รู้ว่าใครเข้าชิงครับ
ใครครับ
ขอโชว์มือหน่อยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเคโมบายได้
ใครครับ โอ้โหเกมโมบาย
การันตีแน่นอนนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือกับเคโมบายเลยครับ
เออ เกมโมบายครับก็ไปรอชิงแล้วนะครับแต่ว่าทางนี้เป็นใครทางนี้ก็ได้ครับผู้สาตูไม่พลาดเหมือนกัน
โอ้โห ยังครับทางนี้ เอ สี่เก้าบูธหนึ่งครับ
โอ้โห ยังสูสีครับยิงเข้าทุกคนครับห้าคนแรก
ตอนนี้ น็อก น็อกเอาแล้วครับน็อกเอา
ครับ โอ้
พี่เบสนะครับ
พี่จบเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหครับรอเลยนะครับคู่ชิงครับเคโมบายรอชิงแล้ว
ไปยืนรอไว้เลยครับ ยืนรอไว้เลยนะครับนี่ครับเงินรางวัลชิงสองหมื่นรออยู่นะครับ
เคโมบายครับรอชิง
ค่อนข้างจะกดดันทีเดียวนะครับ โอ้โห แม่มัน แน่นจริงๆครับแน่นอกจริงๆครับ นี่ครับแต่ละลูกนี่ ผมต้องมองอาจารย์เลยครับว่าพัสเตอร์จะว่ายังไงครับลูกทีม เอาละครับมา เดินเดี๋ยวกันต่อครับ โอ้โหยิงแต่ละคนนี่คมจริงๆนะครับ